สัตถา devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Ma a u. หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านเคยเป่าตัวต่อให้ศักดิ์สิทธิ์จริง ไม่ใช่เพื่อทำลายใคร แต่เพื่อสอนว่าทุกสิ่งล้วนศักดิ์สิทธิ์ได้ถ้าจิตนิ่งพอ คาถาที่ใช้สั้นมากๆ ให้สวดเก้าจบเป่าสามครั้ง เป็นพระคาถาปลุกจิตป้องกันภัย เดินทางไกลแค่ไหนก็ปลอดภัย แต่ใจความไม่ใช่อยู่ที่เป่า อยู่ที่จิต หลวงปู่ท่านไม่ได้สอนให้เชื่อเรื่องฤทธิ์ แต่ให้เชื่อเรื่องของพลังที่บริสุทธิ์ ตัวต่อตัวเล็กนิดเดียว แต่เมื่อเป่า จิตแห่งเมตตาบวกสมาธิบวกศรัทธา ก็กลายเป็นครูที่ปลุกคนให้ตื่น คือเวทมนต์ที่แท้จริง เวทที่ไม่ได้อยู่ที่ปาก แต่อยู่ในใจที่ใสสะอาด นี่คือคำสอนของหลวงปู่ศุขที่ฝากไว้ให้คนรุ่นหลัง อย่าอวดฤทธิ์ ให้ฝึกจิตให้มั่น เพราะนั่นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าทุกคาถา หากหัวใจคุณยังศรัทธาในพลังแห่งจิต และยังเชื่อว่าความดีต้องฝึก กดติดตามไว้ สายใยแห่งญาณบารมียังไม่ขาดจากกันแล้ว เราจะเดินทางข้ามภพไปด้วยกัน ในทางที่สว่าง
Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Ma a u.
ปู่ศุขเอ่ยนาม ดังไฟแสงธรรม มือท่านยกขึ้น นิ่งงามด้วยพลังกรรม เป่าลมหายใจ จากคาถาศักดิ์สิทธิ์นั้น Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Ma a u ลอยพลัน อักขระลอยวนหมุนกลาง